กินอะไรดีที่ KL วันนี้เราพาไปกินอาหารจีนค่ะ ร้านนี้อ่านว่าอะไรเราเองก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน เราหาเจอจาก Google Map ค่ะ ให้เข้าไปที่ Google Map นะคะ แล้วก็ลองสะกดแบบนี้ค่ะ R E S T O R A N เว้นวรรค M A K A N A N เว้นวรรค แล้วก็ L A U T เว้นวรรคอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ Z H E N ค่ะ จะขึ้นเป็นแผนที่ ร้านนี้ถ้าถามว่าอยู่ไกลจากตัวตึกแฝดหรือเปล่า ก็ไกลพอสมควรค่ะ ประมาณ เก้า กิโล แต่ถ้าเกิดสมมติว่านั่ง Grab เนี่ย ในช่วงเวลาที่ไม่พีกอะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิงกว่าๆประมาณนี้ค่ะ ร้านนี้เราก็อยากจะให้มาลองนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่อาหารจีนเพียวๆ มันจะมีการผสมผสานอาหารอินเดีย ผสมอาหารเยอรมันด้วยประมาณนึงค่ะ เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อเหมือนกันในแถบนี้ ถ้าใครเดินทางมาจากตึกแฝดเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ ค่ารถก็จะไม่เกิน ยี่สิบห้า ลิง ร้านนี้จะเปิดตอนกลางคืนนะคะ แนะนำให้มาหลังจาก สองทุ่มเป็นต้นไป ส่วนอาหารจานที่แนะนำจานแรกเนี่ยก็คือจะเป็นขาหมูทอดค่ะ ขาหมูทอดอันนี้มีความพิเศษยังไง ตัวขาหมูเองเนี่ยทอดเหมือนกับขาหมูเยอรมันค่ะ แต่ตัวซอสเนี่ยมันหน้าตาเหมือนกับน้ำซอสน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเนาะ แต่มันไม่ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่แกงกะหรี่เหมือนแกงอินเดียด้วย อันนี้แนะนำอยากให้ลองกินกลิ่นไม่แรงค่ะ แล้วจานต่อไปคือจริงแล้วมันก็ไม่ได้พิเศษนะ ผัดผักอยากให้กินแก้มเฉยๆเพราะว่าเรากินของทอดมา ส่วนเต้าหู้เนี่ยที่นี่มันจะเป็นจานร้อนก็อร่อยดีค่ะ เหมือนไม่ค่อยเห็นที่เมืองไทยลองดูแล้วกันนะ อันนี้แนะนำค่ะ